สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราเจอกันนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรียนแล้วก็เอ่อทำงานพร้อมทุนด้วยที่ประเทศไอร์แลนด์ Top University นะคะ ก็ ranking top มากๆเลยนะคะก็ประมาณว่าต้นๆ หนึ่ง สอง ประมาณนี้ของประเทศเอ่อไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ แล้วก็เอ่อในส่วนของ วันนี้นะคะ เวลาสองทุ่มนะคะ ค่าเรียนฟรีมีในโลกเจอกันไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เวลาสามทุ่มนะคะ เรียนทำงานออสเตรเลีย รายได้แสนเป็นอย่างไรเวลาสามทุ่มนะคะ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะคะ ตามไลฟ์สดได้นะคะ ตั้งแต่ไอร์แลนด์นะคะหนึ่งทุ่มนะคะ พร้อมทุนด้วย แล้วก็เรียนฟรีมีในโลกสองทุ่มนะคะ และสามทุ่มจะเป็นออสเตรเลียที่ขึ้นชื่อว่าค่าแรงสูงที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะ โปรโมชั่นต่างๆพร้อมทุนด้วยนะคะ วันนี้วีซ่าออกมาปึกหนึ่งเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ออสเตรเลีย ออสเตรเลียต่อวีซ่าก็ยังได้วีซ่าอยู่นะคะ ได้วีซ่าในประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าในเมืองไทยยื่นได้มายื่นได้ แต่ว่ายังสแกนนิ้วไม่ได้นะคะ แต่ตรวจร่างกายได้นะคะ ก็แต่ออสเตรเลียเนี่ยต่อวีซ่าได้ ได้วีซ่านะคะ ทีนี้มาดูทั้งหมดวันนี้เก้าคนนะ เก้าหรือสิบคน เก้าคน ทีนี้นะคะ น้องกนกวันนะคะ ได้รับวีซ่าเนาะ แต่ทีนี้ขอไฮไลท์นิดนึงนะคะ น้องกนกวันนะคะ subclass ทุกคนได้เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ เด็กครูยุ้ย เออ subclass ห้าร้อย แต่ว่าวีซ่าท่องเที่ยวเราก็คนที่จะไปเยี่ยมเด็กนักเรียนหรือว่าลูกนี้ก็เราก็รับทำนะคะ อันนี้ subclass ห้าร้อยนะคะ เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ ก็น้องก็อันนี้ได้วีซ่าแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้วันนี้นะคะ วันนี้วันที่เก้าเนาะ เก้า เก้าตุลานะคะ คนที่สองนะคะ น้องวัดวงเหมือนกันนะคะ subclass ห้าร้อยเหมือนกันนะคะ วันนี้วันที่เก้าใช่ไหม วันที่เก้านะคะ เก้านะคะ ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ น้องวัน น้องชยพลนะคะ น้องชยพลนะคะ น้องชยพลก็ subclass ห้าร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ นะคะ วันที่เก้านะคะ น้องอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็น้องอะไรอ่ะ น้องบุตรพรมนะคะ ไปเร็วๆแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ น้องจัตุสุจตุสารนะคะ น้องจตุสารนะคะ แล้วก็น้องสุวรรณพงศ์นะคะ สุวรรณพงศ์นะคะ แล้วก็น้องเออบัวกามนะคะ บัวงามนะคะ แล้วก็น้องรัตดาวงศ์นะคะ รัตนวงศ์นะคะ โอเคได้ค่ะ ทีนี้ทั้งหมดกี่คนเอ่ย อย่าลืมนะมาจริงๆแล้วมาโปรโมทไลฟ์สด <laughs> แต่วันนี้ได้วีซ่าก็เลยมาคุยเรื่องวีซ่าทั้งหมดกี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนเหรอ ลูกน้องบอกเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนแหละตัวเองไม่ได้เก้า แปดคนนะคะ ก็ออกกันแล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เก้า คนนะคะจริงอันนี้มีเด็กจีน เก้า คน อันนี้เด็กจีนนะคะ น้องชูนะคะ ก็ subclass ห้าร้อย เหมือนกันนะคะ ทีนี้ คนเขาเรียกอะไร คนต่างชาติก็มาทำวีซ่ากับคุณยุ้ยเหมือนกันนะคะ วันนี้เจอกันหนึ่งทุ่มนะคะ ทุนไอร์แลนด์นะคะ เป็นอย่างไร Top University ก็คือ ranking หนึ่ง สอง ตลอดนะคะ ที่ Trinity นะคะ ก็เวลาสองทุ่มค่าเรียนฟรีมีในโลกเป็นอย่างไรปริญญาตรีโทเอก สามทุ่มนะคะ ก็เรียนทำงานออสเตรเลียรายได้สูงที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้ออสเตรเลียก็รายได้เอออันดับหนึ่งของโลกเป็นยังไง โครงการไม่กี่หมื่นบาทนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันวันนี้นะคะ เป็นไลฟ์สดติดตามกันที่ช่องนี้เลยนะคะ Facebook Page เอ่อทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนะ ก็อย่าลืมก่อนจากการคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยนะคะทำเพจนี้นะคะ ก็ดีใจกับน้องๆด้วยที่ออสเตรเลียออกวีซ่ารัวๆวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย